คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทางวัดราชบูรณะค่ะ เขามีการทำการเคลื่อนย้ายพระนางพญาองค์ใหญ่นะคะเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะนำไปประดิษฐานไว้ที่บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยมของวัดราชบูรณะนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่เชื่อมสามวัดสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านของพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์นะคะ เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะบอกว่าทางวัดราชบูรณะเนี่ยได้ทำการเคลื่อนย้ายพระนางพญาองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง แปด เมตร สูง สิบสอง เมตร หนา สี่ เมตรนะคะ หล่อด้วยโลหะปัญจอลูอลูมิเนียมบรอนซ์นะคะ น้ำหนัก แปด ตัน ย้ายมาประดิษประดิษฐานอยู่ที่บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยมของวัดราชบูรณะ เนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่นะคะ เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม องค์พระก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นการเชื่อมโยงของสามวัดสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนางพญาและวัดราชบูรณะนะคะ ก็มีถนนตัดผ่านสามสายด้วยกันนะคะ ก็บรรจบเชื่อมโยงกัน ก็เลยเคลื่อนย้ายพระนางพญามาอยู่ที่จุดนี้ค่ะ
คือมีความสำคัญหลายอย่างสอดคล้องที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะสื่อสารให้คุณผู้ชมทราบนะฮะ
ค่ะ
ก็คืออ่าเป็นพระนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และผมเชื่อว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะฮะ
ค่ะ
สูง แปด เมตรเนี่ยนะฮะ แล้วก็ขออภัยครับหน้ากว้างเนี่ยนะฮะ ฐานเนี่ยนะฮะกว้าง แปด เมตร สูง สิบสอง เมตร ความหนาเนี่ยนะฮะ สี่ เมตร น้ำหนัก แปด ตัน หูใหญ่
ค่ะ
มากๆ อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นองค์จริงนะฮะ แล้วเขาก็เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่สามเหลี่ยมที่สำคัญ แล้วก็สังเกตดูว่าจะเป็นเลขสาม เลขสาม เลขสามทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ใช่
นะฮะ ในทำนองนั้นนะฮะ ก็มีการย้ายมาที่สำคัญเรื่องของการย้ายมาอยู่บริเวณนี้เนี่ย ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่เองแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะสามารถมากราบไหว้ขอพร ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชมโบราณสถานไหว้พระนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ หลายคนเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกพระคู่บ้านคู่เมืองของเราเนี่ยก็คือองค์พระพุทธชินราช
ค่ะ
พระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงามที่สุดในประเทศไทยในโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งองค์ซึ่งเป็น
ค่ะ
หนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเล่นเซียนพระ
อ่าเขาจะรู้ว่าอ่า
พระ พระนางพญานี้ก็เป็นหนึ่งในห้าที่สำคัญเหมือนกันนะฮะก็จะมีองค์นี้ฮะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือว่าในโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สักการะบูชาเช่นเดียวกันนะครับ มีความสำคัญนะฮะก็คือพระนางพญาเนี่ย ส่วนพระบูชา ก็คือพระพุทธชินราชนะฮะประชาชนเนี่ยเขาก็จะมานิยมกราบไหว้กันอยู่แล้วเนี่ยมีอีกองค์หนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยเป็นมงคลแล้วก็มีความหมายทั้งสิ้นเลยครับ
ค่ะ เลขสามนั่นเองค่ะ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ สมมุติว่าใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็แวะสักการะกันได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ สวมแมสใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างที่สำคัญก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ
ครับผมเชื่อว่าผ่านจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถ้ามาวัดใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นองค์นี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พระนางพญาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่
อ่ะนะฮะ